อันนี้คือบะหมี่ปูไปประทับลายนิ้วมือมา องุ่น นี่คือถนนหนานจีนที่ จีน เอ้ยหาจิโฮเทล
ยังไง
คนกางเกงเปื้อนอะไรไม่รู้ ตอนนี้คือเราอยู่ที่สนามบินแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเช็คอินกัน รอบของเราบินก็คือ 18.05 ตอนนี้คือบ่าย 3แล้วเคาน์เตอร์เช็คอินเปิดก็เลยรีบมาเช็คอินก่อนนะคะ ตอนนี้เราได้ boarding pass มาแล้วนะคะทุกคน คือบิวไปพักที่กวางโจวด้วยคืนนึงก็เลยต่อเครื่องที่กวางโจวแล้วก็เช้าวันถัดไปค่อยบินไปเซี่ยงไฮ้ หาซื้อน้ำเปล่า นี่คือ outfit ของเราวันนี้ ทุกคนกระเป๋าของอันเนี้ยจุได้เยอะมาก คือแบบบิวจุจนบวมหมดแล้วอะ เมื่อกี้ไปแวะซื้อน้ำมาทุกคน อันเนี้ย50 บาท เลิศเลิศเลยล่ะ งั้นเดี๋ยวเขาลองทำของ
โปรดทราบเครื่องบินของสายการบิน
ตอนนี้ก็คือกำลังรอขึ้นเครื่องอยู่นะคะทุกคน คือเมื่อกี้ไปใช้งานเปิด eSIM คือวุ่นวายมาก เพราะว่าแบบบิวกลัวว่ามันจะวุ่นวายอย่างเงี้ยแหละ ก็เลยเปิดตั้งแต่อยู่ที่ไทยเลย แล้วพอไปถึงแบบจีนเราจะได้แบบสบายใจ คือตอนนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเปิดได้หรือเปล่า แต่คิดว่าโอเค ไปลุ้นหน้างานอีกทีหนึ่ง
客，
ใช้ Wi-Fi ไม่ได้
您乘坐的航班已经在 F3 登机。
คือตอนแรกอะว่าจะไม่ซื้อกระเป๋าแล้ว แต่แบบ ของโคเว่โคฟอะไรสักอย่างหนึ่ง สุดท้ายก็คือได้ซื้อมาเพราะมันจุได้แบบเยอะมากจริงๆ เนี่ยคือแบบของทุกอย่างนู่นนี่นั่น สุดๆ ขึ้นเครื่องมาแล้วค่ะทุกคน คือเลือกเป็นที่นั่งติดหน้าต่าง เราจะไปถึงกวางโจวประมาณ4 ทุ่มนะคะทุกคน ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด 3 ชั่วโมง
为了您的安全，请您在位置上坐好，并保持安全带系好。下降机间隙。
กวางโจวแล้วนะคะทุกคน เราจะมากรอกใบตมมา ก่อน เอ้ยไม่ใช่มากรอกใบตมกันก่อน แล้วก็เมื่อกี้ไปประทับลายนิ้วมือมาด้วย นี่ ไม่รู้ว่าช่วยได้ไหม แต่ว่าไปทำเอาไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวเราหยุดตมมาแล้วทุกคน สดๆร้อนๆเมื่อกี้ เขาถามบิวว่ามาจากไหน แล้วก็ มากี่วันอะไรเงี้ย บิวมีบินไปเซี่ยงไฮ้ tomorrow บิวบอกว่า I'm go to เซี่ยงไฮ้ tomorrow and I have boarding pass tomorrow แล้วก็ให้เขาดูทุกอย่างแล้วเขาก็แบบให้ผ่าน น้ำเปล่าหนึ่ง 6 หยวน 6อุ้ยเขามีชาด้วยนะหนึ่ง มันเริ่ม มาเซี่ยงไฮ้ เอ้ยไม่ใช่เซี่ยงไฮ้กวางโจว เริ่มเลย อันนี้เป็นโซนน้ำ อันนี้คือน้ำเฮที คือบิวเห็นรีวิวในแบบ TikTok อะไรเงี้ย เดี๋ยวเอาไปลองดูก่อนเฮที เอา องุ่น น้ำเฮที ร้อยแล้วนะคะทุกคน สารภาพว่ายังไม่ได้อาบน้ำอะไรเลยแต่ว่าแปรงฟันอย่างเดียว ตอนนี้คือเปลี่ยนแค่แบบเสื้อแขนยาวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอากระเป๋ากัน เหมือนกระเป๋าใบนั้นวนประมาณ 3-4 รอบได้แล้วปะ นี่หลังจากลงเครื่องมานะคะทุกคนออกมาแล้วจะเจอ B1 เทรนขึ้นไปเลย เราลองเช่าจักรยาน Go สัมภาระทั้งหมดของเรา อันนี้ที่โรงแรมเขาก็แบบให้มายาสีฟันอะไรใดๆ ตอนนี้บิวถึงที่พักแล้วค่ะทุกคน บิวพักที่จิงหลายโฮเทล ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วเขาให้เช็คอินได้เลย บิวเข้าห้องได้เลยทุกคนห้องมันน่าจะว่าง ตอนเนี้ย หนึ่งกำลังจะลงไปถามอยู่ว่าสรุปมันห้องอะไร เพราะว่า คือเขาเขียนแบบภาษาอะไรก็ไม่รู้อะ คืออ่านไม่ออกก็เลยแบบไม่มั่นใจก็เลยให้หนึ่งไปถามอีกทีนะคะทุกคน นี่คือห้องน้ำ แบ่งออกเป็น shower แล้วก็ ชักโครก ที่นี่เขาไม่มีที่ฉีดก้นนะคะทุกคน แต่ว่าเรามีทิชชู่เปียกอยู่ ทุกคนในที่สุดก็คือถึงเซี่ยงไฮ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นที่พักของบิวนะคะ ชื่อว่าจิงไหล Hotel Light Luxury เดี๋ยวจะขึ้นแปะเอาไว้ให้นะ แล้วก็พร้อมราคา บิวได้มาราคาที่แบบถูกมากทุกคน แล้วแบบห้องก็โอเค เตียงก็คือกว้าง มีโซนนั่งเล่นตรงนี้ให้ แล้วก็มีแบบโซนอาบน้ำที่แยกอะไรเงี้ยให้ด้วยนะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวว่าจะ clear up ตัวเอง แล้วก็จะ ไปหาข้าวกินกันนะคะทุกคน ไม่แน่ใจว่าเย็นนี้อาจจะแบบไปเดินเล่นที่ถนนหนานจิงหรืออะไรอย่างเงี้ยไปสำรวจซะหน่อย พรุ่งนี้ค่อยแบบตะลุยเที่ยวแบบจริงๆ เสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นที่ถนนหนานจิงกัน ใส่เสื้อตัวเดิมแล้วก็ใส่เป็นกางเกงหนัง อากาศดีมาก คือเย็นสุดๆตอนนี้ประมาณเท่าไหร่นะ 19 องศาทุกคนคือแบบลมตีหน้าแบบนี้เลย หุย happy อากาศเย็นมากแบบ ใบไม้มันเริ่มที่จะหล่นแล้วปะ ทุกคนดูสิใบไม้มันน่าจะเริ่มที่จะหล่นแล้ว ถุงน่องแบบเงามาก ถุงน่องแบบปลอมมาก ทุกคนวิธีการดู metro ก็คือมันจะมีลูกศรก็คือแปลว่า metro เข้ามาทางนี้ แล้วก็ดูว่าเราอ่ะจะไปสถานีไหนก็คือดูจากตรงนี้บิวจะไป People Square ก็คือสถานีเดียว นี่คือถนนหนานจิงที่ คนเป็นล้าน คนเยอะมากทุกคน ว้าว สวยมากทุกคน ตอนนี้คือแบบเดินมั่วๆ ไม่รู้อะไรเลย แต่ว่าอากาศดีแล้วก็สวยมากๆปลาหมึกอันนี้อร่อย ลองปะ ทุกคนหางหูลู่ ไม่โฟกัส โฟกัสไหม ไม่รู้ แข็ง แต่อร่อย ลมคือแรง ลมแรงอยู่นะ ลมเย็น ตอนนี้ก็คือเดินไปเรื่อยๆทุกคน นู่นถ้าเดินตรงไปอ่ะมันจะไปโพธิ์บัน ก็คือขอไข่มุก อุ้ยอันนี้โบสถ์ปะ สวยเนาะ
ตรงนู้นระบุไม่ได้
อุ้ยตรงนี้สวยอ่ะ อากาศดีมาก นี่เรากำลังจะไปหาร้าน เอ้ย หาจิโฮเทลเพื่อที่จะไปกินไก่คอลลาเจนนะคะทุกคน The One ตอนนี้คืออากาศประมาณ 17 องศาทุกคนหนาวมาก นี่ทุกคนร้านบะหมี่ปู แล้วก็แบบเดอะบันอยู่ข้างหลังตรงนั้นเลย
然后满身全是所以胖了好几。拿吧，我不要。我们俩的
อันนี้คือบะหมี่ปู คือแบบสุ่มร้านมาทุกคนชามใหญ่มาก
来，你先别吃，你先别开吃，我们。
ห้องหลังอะ ปูปะน่าจะ คือคนเป็นล้านทุกคน กลิ่นบุหรี่คือแบบ เยอะสุดๆ ดีดูตรงนี้
เต็มเลย
ได้ ตอนนี้ฝนตกทุกคน ทุกคนเขาแบบ กางร่มหมดเลย แล้ววันนี้เราไม่มีร่มอะไรเลย เพราะไม่คิดว่าฝนจะตก แต่ตอนนี้คือแบบน้องเริ่มไปปลอยมาละ แต่มันสวยมาก ตอนนี้เพิ่ง4 โมงเองนะ แต่ว่ามืดมากๆ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วทุกคน มันเริ่มเป็นสีส้มๆแล้ว ตอนนี้คือฝนเริ่มตกแล้วทุกคน แต่ว่าคนก็ยังมาทำคอนเทนต์ หนึ่งในนั้นก็คือเรา คนเราได้มาแล้ว คนได้มาแล้ว เฮที สาขา New World คือรอแบบรอคิวไม่นานเลย ทางไหน
อยู่ท่าก่อนอยู่ที่เหลือนี่นะ
อร่อย
ตึกปลาหมึกอยู่ไหม
จริงคือตอนเนี้ย เราเดินมาประมาณกิโล2 กิโลละยังไม่ถึงเลย เฮทีหมดแก้วละ เดินตากฝนกินเฮทีน้ำเย็นๆ ใส่ขาสั้น เอาสิ วันแรกก็เลิศเลย ได้เลิศเลยอะ เฮ้ย มันคุ้นๆปะ
ไม่ใช่
ทุกคนในที่สุดเราก็ถึงที่พักของเรา ใช้เวลาเดินประมาณ 20-30 นาทีเดินแบบชมวิวชิวๆ มีเสื้อแขนยาวอีกด้วยนะกันหนาว Day 2 Day 2 ออย แผ่นมาสของ Polident อันนี้น่าจะมีประมาณ2แผ่น หรือ1แผ่น ไม่รู้คือเขาแถมมากับ Polident ที่มันเป็นแบบกระปุกใหญ่อะไรเงี้ย อ๋อ มันคือเซรั่มเลย อ๋อ มันคือเซรั่มเลย ไม่ใช่แผ่นมาส ทุกคนบิวจะบอกว่าบิวใช้งาน Alipay ไม่ได้เลยวันนี้ทั้งวัน บิวใช้เป็นเงินสดในการจ่ายเมโทรซื้อแบบ 3 วันก็คือทั้งหมด 45 หยวน ทั้งหมด 72 ชั่วโมงอะไรเงี้ย ใช่ แล้วก็พวกจ่ายค่ากินอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจ่ายผ่านทาง True Money Wallet เป็นส่วนใหญ่เพราะว่า WeChat เข้าไม่ได้เลย มันผูกกับบัตรไม่ได้ มันแจ้งแบบบัตรเป็นอะไรไม่รู้ก็เลยแบบเข้าไม่ได้เลย แต่อย่างน้อยก็จ่ายค่ากินได้จริง